จะเลือกเป็นโสดหรือว่าเลือกมีคู่ ก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะคะ ก็ให้โสดอย่างมีความสุข ให้มีคู่อย่างมีความสุข แต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ถ้าว่าเป็นโสดเนี่ยมันก็จะต้องทนต่อความเหงานะคะ ไม่มีคนมาร่วมแบ่งทุกข์แบ่งสุขนะ ไม่มีกำลังใจแต่ตัวเองก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองได้นะคะก็ออกไปสังสรรค์กับเพื่อน ออกไปทำกิจกรรม หรือว่าจะทำเป็น TikToker YouTuber อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าคนที่มีคู่แล้วเนี่ย ต้องเข้าใจสัจธรรมของการมีคู่ก่อนว่า มันจะต้องมีความทุกข์ตามมานะคะ แต่เรื่องของความรักนั้นมันก็ทำให้โลกสวยงามนะคะ ความรักจรรโลงโลกนี้ ถ้าขาดความรักไป มันก็เหมือนดอกไม้ที่ขาดปุ๋ย มันก็ไม่เบ่งบาน มันก็ไม่งดงาม แต่เข้าใจสัจธรรมไว้ว่าความรักก็มาพร้อมกับความทุกข์เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องจัดการกับความทุกข์ที่จะมาพร้อมกับการมีคู่ การมีความรักนะ เราก็จะต้องไม่เห็นแก่ตัว เราจะต้องเข้าอกเข้าใจกัน เห็นอกเห็นใจกัน เมตตากรุณาต่อกันนะคะ แล้วก็พยายามอยู่กัน ก็อย่าทะเลาะกันนะคะ แล้วก็หมั่นเติมความหวานให้ชีวิตคู่ ซึ่งจริงๆหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะ การเติมความหวานค่ะ ก็ไปเที่ยวกันบ้าง ไปเปลี่ยนบรรยากาศทานข้าวนอกบ้านบ้างแบบนี้นะคะ แล้วก็เรื่องแบบนั้นนะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ เรื่องแบบนั้นก็คือเรื่องแบบนั้นแหละค่ะนะคะ เรื่องกินนะคะ <laughs> กินที่ปากด้วยแล้วก็กินปากด้านล่างด้วย อันนี้ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเข้าใจแล้วนะว่าทำให้ชีวิตคู่มีความสุขต้องทำแบบไหนยังไง แต่ช่องของพี่เจ๊ยเนี่ยก็สอนให้วิทยาทานฟรีๆเลยนะคะ ก็ไม่มีการเก็บเงิน เป็นการแชร์ประสบการณ์ของพี่เจ๊ยเอง แล้วก็ประสบการณ์จากญาติๆนะคะ แล้วก็คนที่พี่เจ๊ยรู้จักนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นโสดก็โสดให้มีความสุข ถ้ามีคู่หรือมีคนรักก็ให้มีความสุขทุกคนนะคะ